สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ผัดกะเพราปลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มันหยัง หอยมิด หอยไผ่ บ่สบายพี่น้องไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องหลายเด้อ เริ่มเป็นไข้ออกตุ่มพี่น้อง ลุกบ่ได้สองมื้อพี่น้องอ่ะ อันนี้ก็ กินข้าวกับบ่เขียวบังคับกิน สมัครขนาดเลยพี่น้อง
เป็นได้ไร หืม
ข้าวกับข้าวไข่เป็ด บ่เขียวมีเวียกสิเว้าสู่น้องสู่พี่สู่น้องพังพี่น้องเอ้ย บ่เขียวสิลงปากเซ่พี่น้อง อ้าวหมกเพชร
<laughs> ไปลาวรถไถมาเฮ็ดหน้าพี่น้องเอ้ยพอจะดูหน้าแล้ว
มาดูหน้าซื้อหน้าไว้แบบ ไปเห็ดตัวเครื่องพี่น้อง จ้างเขาเจ้าไปบุกเบิก ข้าวกับแข้งพี่น้อง ว่าหม้อหุงข้าวกับเพ หนึ่งใส่หวดเอา หนึ่งใส่หวดเอาแล้วผัด มันจะเอาแข็งๆจังหน่อย แล้วก็เว้าเรื่องว่าลงปากเซ่พี่น้อง น้อยเดี๋ยวก็รถ เหมารถลงนะพี่น้องห่างกับวางมืออื่น รถเขาจะวางมืออื่นผัดเชื้ออื่นมันเป็นไข่สัตว์ ไปหารถอาทิตย์หนึ่งแหละ เหมารถลงมาเอาแล้วพี่น้อง ไก่แล้วจักกิโลกับเสือ
สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบอะไร
สี่ร้อยห้าสิบอะ
สี่ร้อยสิบโล
เหมารถลงไปเอารถไถครับรถฮุนไดเขาเลยพี่น้อง สองสองล้านเจ็ดแสนเงินกีบเงินบาทละ ประมาณอยู่เจ็ดพันกว่าบ่ เจ็ดพันหรือแปดพันแหละพี่น้องเงินบาทมันขึ้นด้วยจ้ะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดพันกว่านี่
จ่ายสดเลยแล้วพี่น้อง รถไถให้แหละ เงินเฮา เก็บออมออมริบแหละพี่น้อง สิทอกเพิ่นก้อนนะ เกือบสี่หมื่นเนาะสามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นทางเงินกีทางเงินทางเงินบาทเงินกีบละสิบล้าน สิบล้านกีบ ทางเงินบาทละประมาณสามหมื่นกว่า มาฮอดสี่หมื่น อ่าอยู่มหาไซอยู่โพนสะอาดมีเบอร์ไถมีพี่น้อง แต่ว่าบ่มีไผค้ำประกันให้ ถ้าว่ารถเฮาดาวต้องมีคนค้ำประกัน หนึ่งมาค้ำประกันสองมาเขาเข้าไฟแนนซ์พี่น้อง แต่อยู่บ้านบ่เขียวบ่มีไฟแนนซ์เนาะ
บ่มี
บ่มีไฟแนนซ์
มีแต่มี เดือนนี้บ่ทันก็
เลื่อนไปเดือนหน้า
เดือนไปเดือนหน้าได้ ผ่อนผันไปได้ บ่มีดอกเบี้ยบ่มีไฟแนนซ์
อยู่ เมืองท่าแขกนี่มีไฟแนนซ์เด้อพี่น้องเอ้ย
ตกจ่ายดอกเบี้ยอีก
อืม
เดือนละพันแปดอีก
ไปอื่นไปถาม ถามเจ้าแค่
เงินผ่อนก็ต่างหากอีก
สมมติเขาจ่ายไป จ่ายต้นมันไปสิบล้านกีบ เราต้องจ่ายดอกมันอีกพี่น้องห้าแสนกีบ แล้วต้นต่างหากสมมติต้นเนี่ย สองพันบาท
บ่แม่นต้น เขาเอิ้นค่างวด
อืมค่าหวด สองพันบาท แล้วเสียค่าดอกอันนั้นอีกก็สองพันบาทเป็นสี่พันบาทต่อเดือน แต่ว่าอยู่ปากเซบ่แม่นแนวนั้นพี่น้อง เราจ่ายสองพันแล้วก็แล้วบ่มีดอกเบี้ย ก็เลยว่าได้อันลงไปไกลพี่น้องเอ้ย คือเดี๋ยวโอกาสสิหาน้องก๊อฟลงยามหญ้า พา มาเป็นไข้ก่อนไม่ได้ลง วาสนาน้องก๊อฟไม่ได้ลงหาหญ้า
ว่าสิพาว่าเมื่อยามยา
บุญบ่มีพี่น้องนะ
มื้อนอนเถียงนา มื้อนอนเฝ้าข้าวอยู่นาเนาะล่ะเนาะ บ่ได้เมื่อซ้ำโอกาสหน้าจั่งเมือใหญ่ก่อน
เรียนเมื่อซ้ำ หาโอกาสยากเลยบัด เมารถมันเมื่อ เงินเก็บเฮากะอดออมรอมริบมา จะปีกว่าพี่น้องได้สี่หมื่น สุดความสามารถ เก็บได้เท่านั้น ได้อย่างมาแต่ละอย่างไม่ได้มาง่ายๆเลยพี่น้องต้องดิ้นรน ต้องประหยัดอดออม
แม่ แม่อุ่น บิน
ทางเหือบ่ออก บ่ได้พี่น้อง ให้พ่อรีมาหามาถามข่าวเป็นไข้
วันเสาร์กินข้าวเลยไหม
มาถามข่าวไว้รู้ไหม
วันเสาร์กินข้าวแน่ละ
กินแล้วบอกข้าวฮะ
ยังเหลบูชาอะไรอยู่นี่
อืม มาสบายดีพี่น้องก่อน มามากินก็มากินแหละ ตักข้าวให้เราเนี่ย เอาอิ่มแล้วเด้ฮะ กินมาได้ไข่ ตกตุ่มแล้วเด้
อืมจะนั่งที่
อืมพูดมา เอาลี่ก็หาบูชาแล้ว
สบายบ่สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแรงน้ำมะเผาดีเด้อแซ่บๆน้ำมะกอบ
แซ่บๆนะมาก๊อปเด้อพี่น้อง
หากระบูชาแล้วเดี๋ยวนี้ ชาเด็กลงมา แล้วก็ไปใส่เบิดตัว มาถึงเฮือน
สาวต้อยก็สิเดินทางนำพี่น้องตีหนึ่งก็ออกแล้ว
ไปครับบ่ได้นอนค้างคืน
สิกลับบ่
ครับ อยากเบียก
นี่พอเวงมาลิ้นน้ำตึกข้าง ไม่ใช่ว่าระบบ
อืม
น้อย ไป
ไปบ่ไอไปบ่
น้อย
เออน้อย
ซื้อระเบิดเล็ก
ยังแน่มีเวลาไปเนี่ย
อยากอยากซื้ออยู่
ว่าเรื่องเล็กแล้วพี่น้องเพื่อนมีโชค แต่ค่าน้ำมันรถ ฝันดีแบบไม่โกะยันไม่โกะบอกเล็กพี่น้องผู้อันเราเสียผู้ว่าเขียวเมื่อค่ะ
คือว่า คือคือจ้ะ
เขาจะฝันใช่
สื่อหนู
เขาก็อยากซื้อนะ
ใช่ไหม
ซื้อหลงยาง เอาไปซื้อ
ไอ้ตุ๊กยังเหรอ
อยากซื้อหลงยางเออไป
พอได้น้ำมันรถพอได้จ่ายค่าเหมารถน้องไปลองซื้อบ้าง
เอาเอาเอา
คนพักกับเลือกพักกับพัก
ให้เสียของเจ้า
วันนี้อ้าวหาเบอร์ละ
เป้า
มาน้ำมดพอจะมาให้
อืม
น้ำเบิดตัวฮะ เนี่ยเป็นวาวจะบอกเป็นเลยเด้
ข้าวเบิร์ด ช่วงกินทบิดเบิร์ดเลยว่ะพี่น้อง
อืม
แม่ตักเอามาชิมพอเอามาให้ชิมน่ะเบิร์ดเลย ให้แล้วอยากกินข้าวอันนี้เป็นอิ่มแล้วนี่
กัดจบเลย เอา โอ
ห่าน้ ไม่กินนะ
นี่ได้อีก
บ่าวโควิดแบบ เล่นมักเบง ลี่ลี่ลี่อยู่ลี่อยู่ มาบักให้มันว่า นี่เบิ่งสิบ่าวโควิดลินอยู่ ว่าโอ้เนาะ ตายสองชาติก็ยังเงินลีลีอยู่
ยังลี
ตายเกิดชาติใหม่ยังลีอยู่เนาะ
ยังลีเนาะ
ลีลีเขาไม่ว่าแห้งมาแล้วลีมันจะบอกมันว่าจัง
เอาหยัง
เมากลมมัน เนี่ยบอกเบิ่ง
นี่บ่ มันเผ็ดได้ดูเว้ย นี่บ่โอ้ยกินบ่ได้เนี่ย
ตาย
เออบ่คมมากี่ที่เครื่องของมัน
เผ็ด เอาเอา
ตายชาตินั่นกะ
มันเป็นเผ็ดบ่กินเด้อพอไปให้
เพิ่นละบ่ลิ้นได้เพิ่นได้ บ่ลิ้น
อืมของอึ้งค่ะ
เนาะ บอกคือบ่ลิ้นว่ะ
ของแม่อันนั้นน่ะ
อ่าพ่อนสักตาไว้ เพิ่นละบ่ลิ้นเพิ่น
มักเพชรของแม่รู้มันกินบ่ได้ นะบ่เห็นตอนยังน้อยค่ะ
คือว่าคือสั่งของตัว แล้วเราเบิ่งว่าชี้พร้อมชี้ชี้ชี้พร้อม ว้าเนาะ
เล็กออกทางมานี่
ว่าเพิกนะ
ฮะ บอกเละนี่นะ อ่า
เอามาแกงให้บอกเอามันก็อยากให้เดี๋ยวแตงมากคืออมหาพัน เออมาแกงอันหลายมากแล้วมาให้เพิ่นมากนึง เพิ่นบอกก็อยากสิมากินค่ะ เอาให้แกงหัว
อาศัยเท่าลี่ค้ำประกันให้เพิ่นกับบ่ค้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าว่า อันบ่มีเงินลาค้ำเดือนยันถูกบ่จ่ายยัน เขาสิมาเอาเงินพี่น้อง ยานก็เลยลงให้ย่ากับพ่อปู่ค้ำประกันให้ อันนี้อ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสะอึ่งโพนสะอาดเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ไปลงคลิปสามเมื่อพี่น้องลุกก็บ่ได้หาก็มื้อนี้ละลุกได้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
บายดีมื้ออื่นพ่อกันอยู่ปากเซ่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศตรงไหนตรงหน้ามาฝาก